สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็พบกับเบลล่าลูกสาวป้าหมอค่ะ เราพบกันในช่องโหราพยากรณ์ชีวิตค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบลล่าจะพามามูเตรูที่สำนักสงฆ์ควนไม้บ้อง ที่อำเภอชะอวดนั่นเองค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องของแม่นางกวักทองมานั่นเองค่ะ ที่มีคนนำไปบูชาแล้วค้าขายดีร่ำรวยเงินทองนะคะ และมีโชคมีลาภกลับไปด้วยนั่นเองค่ะ เบลล่าก็เลยไม่รอช้านะคะ เพราะว่ามันเป็นกระแสอยู่มาเลยค่ะ เบลล่าก็เลยมาถึงที่เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาไหว้สักการะบูชานะคะ พระแม่นางกวักทองมากันก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่คือหน้าของพระอาจารย์นะคะ ที่อยู่สำนักสงฆ์แห่งนี้ค่ะ คือพระอาจารย์สุรศักดิ์นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ ผู้คนกำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่คือบรรยากาศในวัดนะคะ ค่อนข้างจะร่มรื่นนะคะ เพราะว่าเป็นสำนักสงฆ์ที่อยู่บนเขานะคะ อ่า นี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอพระอาจารย์กันอยู่นะคะ ทุกคน เราก็ดูบรรยากาศกันไปก่อนแล้วกันนะคะ อ่า และนี่นะคะก็คือเป็นสิ่งที่ เขาให้บูชานะคะ ที่นี่ก็คือจะเป็นที่ให้บูชาคือแม่นางกวักทองมานั่นเองค่ะ อ่า แล้วก็ พระอาจารย์นะคะก็จะมีพระแม่นางกวักทองมาให้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามากราบไหว้บูชานะคะ แล้วก็พรมน้ำมนต์ให้ทุกคนนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล อ่า ค้าขายร่ำรวยนั่นเองค่ะ เรียกโชคเรียกลาภนะคะ ก่อนกลับนะคะ เราก็ต้องไหว้ล่ำลาพระแม่นางกวักทองมา แล้วก็ขอพรสักนิดนึงนะคะ เพื่อกลับไปแล้วเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งกันค่ะทุกคน <laughs> อันนี้พูดเล่นนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะคะ ที่พระอาจารย์ให้มานะคะ ให้เรามาบูชาไว้ที่หิ้งนั่นเองค่ะ ไว้กวักเงินกวักทองนั่นเองนะคะ ก็คือ พระแม่นางกวักทองมานั่นเองค่ะ ใครอยากมาก็มาได้เลยนะคะ เรามามูเตลูกันค่ะสำหรับวันนี้เบลล่าก็ต้องลาไปก่อนนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ